สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมแล้วก็สำหรับเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมเมื่อวานนะครับตัวเด่นก็ถือว่ามา 3 รอบนะครับพี่ๆแต่ว่าตัวเจาะนั้นมาแค่รอบเดียวเนาะตัวเจาะกับสายรูดนะครับเด่นมา 2 รอบลาวสามัคคีให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 0 2 4 กับ 50 ของเรา 50 ไม่มีนะครับพี่ๆ 6 ไม่มาใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 50 นะครับลาวสามัคคี VIP ให้ 6 กับ 0 ผลที่ออก 9 4 8 6 9 ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 69 ตรงๆนะครับสายรูดก็มาเนาะลาว VIP ให้ 9 กับ 5 ผลที่ออก 9 7 6 4 9 นะครับของเรา 49 ไม่มีเนาะ5 ไม่มาใครเอา 9 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 49 นะครับก็ถือว่าเลขเด่นนั้นมาทั้ง 3 รอบนะครับเนาะสายรูดมา 1 รอบนะครับส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ๆเนาะรอบแรกนะครับให้ 9 กับ 3 นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 9 90 92 95 30 32 35 3 ตัว 392 นะครับผมส่วนลาวสามัคคีนะครับผม VIP นะครับลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 นะครับ 34 นะครับผม 38 39 74 78 79 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 734 นะครับใครเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมเนาะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 1 นะครับผมสายรูดให้ไปที่เลข 1 14 17 19 54 57 59 3 ตัวนะครับผม 519 นะครับ นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผม สามลาวก่อนรอบดึกเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ